สวัสดีครับ อยู่กับเราช่องน้องขวัญใจเมืองสุรินทร์ครับ วันนี้แม่กับลูกนอนตื่นสายมากครับแม่ๆ ครับ ดูลูกนอนครับแม่ๆ เอาขาของคุณแม่เป็นหมอน เมื่อคืนไปเที่ยวไหนกันเนาะ สองแม่ลูกเนี่ย นอนตื่นสายจังเลย ยุงเยอะ วันนี้อากาศเย็นดี ลมดี แม่ลูกนอนกัน ช่วงสายๆ ขวัญใจเอ้ย ดูท่านอนของหนูสิ มีขาแม่เป็นหมอนรองนอนอย่างเท่เลยลูกขวัญ ดูท่านอนเหมือนแม่เลย ขาหลังดูสิแม่ๆ ครับ ขวัญใจเอ้ย ตอนนี้ก็ได้เวลา 10 โมงแล้ว ตื่นได้แล้วแม่ลูก 10 โมงเช้า ยังไม่พากันตื่นหรือไงสองแม่ลูกเนี่ยฮะ เมื่อคืนยุงเยอะจ้า หนูนอนดึกจ้า แม่กับลูกนอนดึก เลยพักผ่อนกลางวันเอา สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆ ท่านด้วยนะครับ พ่อๆ แม่ๆ ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับสาวน้อยวัยรุ่นลมโขงกันได้นะครับ ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว มาเลย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ